พลายบัวบาน
ได้แล้วกินเลยเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มา สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีครับเดี๋ยว
น้องเพชร ฝากน้องเพชรด้วยนะคะเอาไปผูกไว้ตรงนู้นด้วย
ให้ไปอยู่
ฮะ
เอาให้ไปอยู่
ให้มันกินก่อนให้มันอยู่สถานที่ก่อน
ไปหน่อยเพชรอยากกินอยากกินหญ้า
ไปปุ่นที่จะกินมัดมือ
<laughs> ขอให้ช่องพลายบัวบานเจริญรุ่งเรือง
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ไม่ไม่อารมณ์คือรุนแรงอะชั่วมือนี่เป็นบาวแล้วดิเนาะ
มีโตแล้ว
เออ เป็นบาวแล้วนักเลงอยู่หั่น
งับอืมโอ้ได้อ้อยหวาน
ใช่ไหมนาย หืม ไม่ค่อยหวานหวาน
การกล้วยพักยาวเลยพี่น้องทีนี้
ยาว สองเดือนเนี่ยต่ำ
เอาไว้ที่ไหนนี่ผสมพันธุ์อย่างเดียว เป็นยังไง
ผสมกับอะไรไลฟ์
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ให้มันหายตกมันก่อนจึงอ้วนไป
ไลฟ์ตลอด
เออ
มันยังมันยังไม่ผอม ช้างตกมันมันต้องผอมลงก่อน เขาตกมัน ที่ใกล้เนี่ยเขาตกมันเขาตกมัน
เออเขาตก
ตัวอื่นเขาตกมันยิ่งผอม
เขาตกมานานนะ
อันนี้ตกมันอ้วนเอาอ้วนเอาอยู่ มันมันไหลเอา ตกมันจริงๆ
โอ้ เพชรได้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 อ้อยหวานเลยทีนี้
แซ่บเลยทีนี้
อืม
น้องนาย
นั่งเราสิรับ ลองไปหาทำงาน
ได้อ้อยจากพี่บัวแซ่บเลยผม
อยู่ซื่อๆกับกู
แม่เป็นคนขยันไง
ซื้อไปได้
จะบอกให้ก็ได้
บอกเอาให้ซื้อมันตอนนั้นก็ได้
ไปไหน
ขายมาได้เดี๋ยวผลไม้
จะไปเอาเพชรไปเล่นขายอ้อยเดี๋ยว
สิไป สิไปตาได้กินน้ำเพิ่นบ่เนาะ
แซวเล่น ผมแซวแม่โบเล่นเฉยๆดอก ให้มันสนุกสนาน
บ่ สิพาเพชรเพชรจะ
พ่อเย็นนี้พาไปเนี่ยเดินเนี่ยตลาดคนเดินเนี่ย
เพชรพังล้านหรือเพชรพันล้าน
ใช่ป่ะเราต้องทำคอนเทนต์ดิพาไปเดินตลาด <laughs> แต่ไปพังร้านเขาเด้อ <laughs> มีตังค์จ่ายบ่เนี่ย
ใช่ไหมเพชร
ยิ่งพังยิ่งดัง
<laughs> ยิ่งฟังยิ่งดังใช่
ยิ่งพังยิ่งดัง
เพชรบอกว่าเพชรพังล้านใช่ไหมเพชร
<laughs> เจอของกินกวาดหมดเด้อ
อะไรนะ
เพชรพังล้าน
เจอของกินกวาดหมดอ่ะ มันจะมีไม่รู้เขามีหรือเปล่าตอนเย็นอ่ะถนนคนเดินตรงข้างเนี้ยซอยนี้แหละ
ครับ
แต่ไม่รู้มีหรือเปล่าว่างานช้างแล้วไงแต่เมื่อวานมันมี ก็เห็นช้างเขาไปอยู่
อะไร
อ้อยจากพายก้านกล้วยเอ้ยไม่ใช่พายบัวบานนะคะอร่อยมากเพชรบอกว่าอร่อยมากเลยนี่นะคะความน่ารักของเพชรอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย
ไปจะไปกันไงอีก